Kia ora สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูอ้อนจะมาแนะนำสถาบันสอนภาษาที่อยู่ในเมืองรองนะคะ เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการที่จะพัฒนาภาษาอย่างเข้มข้นนะคะ ซึ่งไม่อยากเจอคนไทยเยอะนะคะ ก็จะไปโรงเรียนที่เมืองเล็กหน่อยนะคะ แล้วก็ได้วีซ่านักเรียนที่ทำงานได้เหมือนกันนะคะ โรงเรียนเหล่านี้ก็จะเป็นโรงเรียนที่อยู่ใน Category หนึ่ง ที่นักเรียนลงเรียนตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไป ก็จะได้วีซ่านักเรียนที่ทำงานพาร์ทไทม์ได้ค่ะ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ Mount Maunganui Language Centre เป็นสถาบันสอนภาษาคุณภาพที่เปิดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณครูที่นี่เป็นคุณครูที่มีคุณภาพมากค่ะ สถาบันสอนภาษาแห่งนี้เปิดหลักสูตร General English อ่า ไอ เอล Preparations แล้วก็มี ภาษาอังกฤษนะคะ กับกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Surfing นะคะ Snowboarding หรือว่าแม้แต่ฟาร์มค่ะ เรียกว่าสถาบันสอนภาษาแห่งนี้ตอบโจทย์กับนักเรียนที่ต้องการฝึกฝนภาษาอย่างมากเลยค่ะ ในเมืองนี้นะคะครูอ้อนแนะนำมากเลยค่ะ ทารองาเป็นเมืองที่สะอาดสวยผู้คนใจดี คือพอพอเราพูดถึงผู้คนใจดี friendly แล้วเนี่ย เราก็จะนึกถึงเรื่องของ host family ที่ รับรองว่าเราจะได้ host ที่ใจดีนะคะ เป็นกันเองเป็นมิตรช่วยเหลือนักเรียนค่ะครูอ้อนมีนักเรียนเรียนที่นี่นะคะ แล้วก็ประทับใจมากๆเลย น้องเนี่ยเริ่มเรียนจาก beginner คือภาษาคือตอนแรกคือไม่ได้เลยนะคะ เข้าสู่ beginner น้องลงเรียนไปประมาณ สิบ เดือนค่ะ แล้วก็สามารถสอบ ไอ เอล นะคะ เข้าเรียนต่อปริญญาโทมหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์ได้เลยค่ะ คือน้องก็บอกเป้าหมายนะคะที่ต้องการนะคะ แล้วโรงเรียนแล้วก็ทางอ้อนก็ช่วยกันวางแผนให้นะคะ จนในที่สุดน้องก็สามารถสอบ ไอ เอล ได้คะแนนตามที่ต้องการค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเมืองเล็กๆนี้นะคะ ก็จะทำให้นักเรียนได้ฝึกภาษานะคะ ส่วนเรื่องงานเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ด้วยความที่ว่า Mount Maunganui เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้านะคะ หรือว่างานบริการต่างๆในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็มีนักเรียนต่างชาติที่เข้าไปทำงานในหน่วยธุรกิจต่างๆมากมายค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นที่ที่นักเรียนสามารถได้ไปเรียนนะคะ แล้วก็ได้ไปฝึกการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันผ่านจากการทำงานได้ไม่ยากค่ะ สนใจเรียนต่อภาษาที่นิวซีแลนด์ พัฒนาทักษะภาษา ไม่ว่าจะเป็นระยะยาวหรือระยะสั้นช่วงปิดเทอมนะคะ ติดต่อครูอ้อและทีมงานได้ที่ ไลน์ Official at เอ ที เอ็น แซด ค่ะ ครูอ้อและทีมงานพร้อมที่จะบริการนะคะดำเนินการให้กับนักเรียนทุกท่านโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ